สำหรับ ด่านหนองเสม็ดนะครับที่ช่องเขาตะโกนะครับตอนนี้เราก็ให้บริการท่านที่เดินทางผ่านนะครับ ได้เดินทางผ่านเหมือนเดิมนะครับแต่จะต้องมีการสแกนวัดไข้ครับสำหรับใครที่กลับมาในเส้นทางนี้ที่จะมุ่งสู่ทางบุรีรัมย์หรือจังหวัดอื่นๆนะครับก็ กรุณาสวมแมสมาด้วยนะครับและถ้าท่านมีเจลล้างมือก็พกติดรถมานะครับการเดินทางช่วงนี้ก็สะดวกไม่ติดขัดอะไร นะครับก็ฝากพี่น้องทุกคนนะครับที่จะเดินทางผ่านเส้นนี้นะครับยังเดินทางผ่านได้เป็นปกติณตอนนี้นะครับ ยังไม่มีการปิดปิดไม่ให้เข้าแต่อย่างใดครับผม
ขอบคุณครับ
แต่ถ้าแดงเนี่ยแดงคือแดงแน่นอนคือแดง